สวัสดีครับ ตอนนี้ผมมาอยู่ที่อนุสาวรีย์ท่านขุนรองปลัดชู ที่วัดสี่ร้อยอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองนะครับ ท่านก็เป็นผู้กล้าคนดีเมืองวิเศษชัยชาญที่ต่อต้านทหารพม่าในสมัยกรุงศรีอยุธยานะครับ เป็นอนุสาวรีย์ของท่านนะครับที่ ประชาชนชาววิเศษชัยชาญได้สร้างเอาไว้เป็นที่ระลึกแล้วก็เคารพสักการะ ถือว่าเป็นวีรบุรุษของชาววิเศษชัยชาญนะครับ อยู่ที่วัดสี่ร้อยนะครับอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทอง ในวัดก็จะมี พระพุทธรูปองค์ใหญ่ที่สุดในจังหวัดอีกอ่างทองอีกหนึ่งองค์นะฮะเป็นปางป่าเรไลนะครับ นี่เป็นอนุสาวรีย์ของท่านนะครับ วัดก็ไม่ใหญ่โตครับเป็นวัดเล็กๆ พื้นที่ไม่มากนะฮะ อันนั้นน่าจะเป็นหอระฆัง นะครับ เนี่ยทางด้านหลังเนี่ยจะมีพระพุทธรูปปางป่าเรไล อยู่ด้านหลังนะฮะเดี๋ยวจะพาไปดูครับ รอบอนุสาวรีย์ก็จะมีภาพเขียนนะครับมีอยู่สามภาพ เกี่ยวกับท่านขุนรองปลัดชูครับ โอเค ผมกำลังเดินมาทางด้านหลังนะครับไม่ไม่ใช่ด้านหลังด้านใน เห็นพระองค์พระพุทธรูปองค์ใหญ่แล้วเดี๋ยวจะไปดูกันใกล้ๆนะครับ พอเข้ามาด้านในแล้วก็จะ อันนี้จะเป็นห้องน้ำนะครับ แล้วก็เป็นจุดที่เป็นบริเวณที่จะไหว้พระทำบุญนะครับ อยู่จะจะอยู่ใต้ต้นต้นไม้ต้นโพใหญ่นะครับ แล้วก็ด้านหลังตรงนั้นจะเป็นพระอุโบสถนะครับ โอเคนี่คือพระป่าเรไล ของวัดสี่ร้อยชื่อหลวงพ่อใหญ่นะครับ แล้วทางด้านนี้ก็จะเป็นรูปปั้น เป็นเจดีย์เชื่อว่าน่าจะบรรจุ เอ่อ กระดูกของไม่แน่ใจนะฮะ ของเหล่าทหารหารสี่ร้อย ทั้งสี่ร้อยคนของท่านขุนรองปลัดชูหรือเปล่าแต่ว่าบางคนก็ว่าบรรจุอยู่ในองค์พระ ก็ไม่แน่ใจนะฮะอันนี้ผมก็ยังไม่แน่ใจ ใช่นะครับเป็นเจดีย์ที่บรรจุอัฐของเหล่าทหารหารทั้งสี่ร้อย วีรบุรุษ ของท่านขุนรองปลัดชูนะครับ บรรจุเก็บไว้ที่นี่นะครับ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็น หลวงพ่อใหญ่นะครับเป็นพระพุทธรูปปาง ป่าเรไลที่ใหญ่ที่สุดของจังหวัดอ่างทองนะครับ เป็นพระที่ชาววิเศษชัยชาญนับถือกันเป็นอย่างมากนะครับ ด้านหลังของเจดีย์ ก็จะมีเจ้าแม่กวนอิมนะครับรูปปั้นเจ้าแม่กวนอิม อยู่บริเวณหลังเจดีย์ที่เก็บอัฐของ ทหารและเหล่าทหารของท่านขุนรองปลัดชูนะครับ ตอนนี้ผมมาอยู่ตรงด้านหลังของรูปปั้นองค์หลวงพ่อใหญ่นะครับ อันนี้จะเป็นฐาน มุมนี้ก็จะเป็นมุมให้นั่งเล่นนะฮะ เป็นมุมให้นั่งเล่นได้มีโต๊ะนะครับ มีบ่อน้ำ มีปลาหรือเปล่าเข้าไปดูอ๋อมีปลาคาร์ฟด้วยครับ ตรงนี้จะมีบ่อเลี้ยงปลาคาร์ฟอยู่บริเวณที่ให้นั่งเล่นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นประตูทางเข้าวัดนะครับ อ่าด้านหลังตรงนั้นก็จะเป็นอนุสาวรีย์ท่านขุนรองปลัดชู โอ้มีหมาน้อยด้วยอืม ตรงนั้นก็จะเป็นหอระฆังครับ บริเวณภาพรวมของอนุสาวรีย์นะครับ ก็เป็นประวัติศาสตร์ของคนดี ของแขวงเมืองวิเศษชัยชาญนะครับโอเคครับสวัสดีครับ